เป็นขวางจอ มันแจ้งเตือนไหมจ๊ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า <coughs> ไป double click ทำไมล่ะคะที่รัก double click โอเคโอ้ยมือสั่นมือสั่นโอ้ย ทำไงดีล่ะลุง มาให้หนูทำให้ไหม เอามา <laughs> สามีเริ่มมือสั่น ตื่นเต้น กินข้าวค่ะทุกคนข้าวแกงจ้าถุงละ50 บาท ก็กินกับลุง2 คนนะจ้า ลุงเดินไปละไปในครัว ร้านนี้แรนดอมมานะ หวาน ชิมอีกทีดิ หรือมันต้องหวานวะ หวาน แต่ก็อร่อยอยู่
ร้านไหน
มั่วค่ะ อร่อย อยากให้ไม่หวานอะ นี่ผัดปลาดุกกันดูมั่ง อยากมีน้ำพริกน้ำปลาเนาะแต่ว่ามีแต่น้ำปลาก็โอเค ข้าวแกงค่ะเป็นร้านข้าวแกงที่อยู่ใน แอป ชิมเบิ้งก่อนเด้อ ใช้ได้ไม่ได้อร่อยมาก แต่ได้เยอะ ราคาไม่แพง ฉันอ้วนว่า มาค่ะมากินด้วยกัน น้ำปลา ถ้ากินผัดปลาดุกมันต้องมีนะ นิดหนึ่งอะ พรมข้าว ห้ามหลับมาเรื่องช้อนกลางนะ อ่านไม่ทัน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ มากินข้าวด้วยกัน กินข้าวกันหรือยัง มาทุกคน สั่งข้าวแกงมากิน เดี๋ยวโดมรีบกลับมาให้ไว อร่อย อร่อยเพราะว่ามีขิง มากินด้วยกันค่ะ ชอบเห็นหูหนู มากันมากัน Enjoy ว่าแล้วว่าแล้ว คุณเย็นนิลาพันธ์ ขอโทษนะคะ ทำไมไม่ใช้ช้อนกลาง ถามดูอย่าดราม่านะ <laughs> นั่งกินอยู่ คนเดียวจะมีคนกินเพิ่มอีกหนึ่งคนคือสามี กินเสร็จแล้วทิ้งเลย กินกันอยู่สองคนไม่มีอะไรกินอิ่ม ตีซะว่ากินมื้อนี้กับมื้อ เที่ยง อะไรเงี้ย พูดปุ๊บถามปั๊บเลย แต่ก็ยังมารยาทดีอยู่ มีคำว่าขอโทษ อยากรู้แหละเนาะ สวัสดีค่ะ อยู่ชัยนาทขอบคุณมากๆค่ะ หิวเลยมากินด้วยกัน Hello Dana โอ้ย ทำไมลุงพยายามชาร์จเหรอ
ชาร์จไว้ทั้งคืน
ทำไมไม่เปลี่ยนเครื่อง
ร้อนเลย
ไม่ชิน
ไม่ดัง
มันไม่ชินใช่ไหม น้องสารวะ ถ้า iPhone เครื่องใหม่อ่ะ
ไม่เอานี่เลยมีแล้วไอโฟน6
เวลาติดต่อไม่ได้อะ เข้าใจแล้วค่ะเงี้ยเหรอ มันก็ดีถ้ามีช้อนกลางอ่ะ แต่วันนี้ไม่สะดวกค่ะ พี่ธิดาคิดถึง เจ๊ซื้อหุ่นยนต์ดูดฝุ่นมายังเลย ก็แฟนเพจบอกไม่ค่อยดีก็เลยไม่กล้าเอา ก็เลยว่าทำกันเองนี่แหละว่า เดี๋ยวเข้าที่เข้าทางก็จะเริ่ม จ้างคนทำความสะอาดแบบรายสัปดาห์แล้ว รสอ่อน ไม่ค่อยแบบ เท่าไหร่อ่ะกินได้แต่แบบไม่แบบ ต้องยายดม อ่อนนี่หมายถึงว่า อย่างผัดปลาดุกเนี่ยเผ็ดแต่ว่า จังหวะไฟหรืออะไรไม่รู้อะแต่กลิ่นกะเพราน้อยไป แล้วก็มันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างไปทางเลี่ยน นะคะ ส่วนน้องคนนี้ ใจหวาน อ่ะจริงเหรอคะพี่หนึ่ง ให้แข็งแรงไวๆนะคะ ให้นึกถึงต้มยำหวานๆ มันบ่ได้ ห้ามดราม่านะ มีคนบอกว่า ไปติเขาอะไรเงี้ย ไปใส่หวานทำไม จักก็เลย จักก็ใส่หวานอะไรนักหนา หวานโพดเป็นแกงบวช แต่มันก็มี คนที่เขาใส่หวานเนาะ ซื้อมา สั่งกับ โรบินฮูด โอ้เฟซบุ๊กมันรวนนะคะ มันจะมีคนที่เขากินสายหวานเขาก็ชอบนะ คนเราอ่ะมันไม่เหมือนกัน อันนี้ไม่ใส่น้ำตาล อีเนี่ยตัดน้ำตาลหน่อยก็จะอร่อยเสิร์ฟไม่ใส่น้ำตาล <laughs> ก็เลิศอยู่นะน้องนะ มันแล้วแต่คนชอบอย่างมณพรว่าแหละบ่ เหมือน ที่ชัยนาท แกงมะรุมแกงส้ม เขาจะตัดน้ำตาลแบบหวาน หวานเปรี้ยว พ่อกับแม่กลับมาวันนี้ค่ะ อร่อยอร่อย หอยลาย เราว่า50 บาทไม่แพงหรอก ยังดีนะผัดปลาดุกไม่หวานนะ อร่อย กินรวมๆกัน จะได้พอดีจริง พี่ลุง ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ไม่ใช่แต่ว่าบอกเขาชอบหวานเท่าไหร่ ลุงบอกกินพร้อมหนูบ่
เดี๋ยว
เผ็ดอ่ะ ผัดหอยลายดี กินคนเดียวกับข้าวเยอะจัง ไม่รู้ตอบไงเลย กินกับลุงกินกับลุงแอดจ้าคุณพี่
สวัสดีจ้าคนสวยๆลุงมาแล้ว
ลงมาแล้ว มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ สวัสดีพี่จารุณี
กินข้าวกันปลาดุก
ปลาดุก หอยลาย
หอยกินแล้วเมื่อคืนกินเยอะ
หอยอะไรวะลืม
เอ้าหอย ดี
อ๋อ ไง เออน้ำปลาหน่อยๆ วันนี้ดูเงียบๆไปทำอะไรมา ดูเงียบหมายถึงบาดอ้วนพูดน้อยเหรอก็เคี้ยวข้าวอยู่ไง เมื่อกี้ก็คุยกันอีหลงโคงเคงไปหมด แค่รู้สึกว่าไม่อร่อยสุดแค่นั้นแหละ ถ้าถามว่าเงียบอะไร ไม่รู้จะวิจารณ์อะไรก็กินได้ไม่ได้อร่อยมากใช้ได้ไม่ได้แย่
มันไม่จึ้งเหรอ
ขนาดนั้น ฮะ มันไม่จึ้ง ผัดปลาดุกก็แบบ แอบเลี่ยนหน่อยๆแบบ อยากให้มันถึงกะเพราก่อนนะกะเพราไม่แตกอ่ะใส่กะเพรานะไม่น้อยนะที่มองดูแต่เหมือนใส่ผิดจังหวะหรือเปล่า ไฟไม่แรงหรือเปล่า
ตายก็อย่างนี้ไงอาจจะถูกปากคนอื่นแต่ไม่ถูกปากเรา
ใช่ ถูกปากคนอื่นไม่ถูกปากเรา ถูกปากเราไม่ถูกปากคนอื่น ก็พูดไปตามเนี้ย แต่ว่าเงียบเนี่ยเงียบอะไร ก็คุยมาสิ เออมันไม่โจ๊ะ เจอนี้เข้าไปก็ ชิมดิ
เป็นยังไง
คล้ายๆตับหวานใส่น้ำตาลอะ
สไตล์ยายดม
ฮะ ไม่นะแม่ไม่ทำอย่างนี้ แต่มันแล้วแต่บางที่
ข่าไก่ต้มหวาน
อะไรนะ
ข่าไก่ต้มหวาน
อืม อืม
<laughs> มันหวานอะไรนะหวานเห็ดหวานมะเขือเทศหรือยังไง
ดีใจด้วย ที่อาการมันไม่รุนแรง แซ่บบ่อน้องบาน เพราะว่านั่นอะ ใช้ได้ ผัดหอยลายก็อร่อยแต่เลี่ยน มันเลี่ยนอะกับข้าวมันเลี่ยน เขาทำปริมาณเยอะปะมันเลยแบบจังหวะไฟมันไม่ได้อะ เวลาทำอาหารอร่อยอร่อยอะการสันดาบหรือกำลังไฟในการผัดอะ มันจะคนละอย่างกัน กับการทำทั่วๆไปเด้ จะเครียดฝนตกเหรอ บานอ้วนก็ บอกไม่ถูกเหมือนกันครับแต่ เหมือนแบบ เหมือนเขาแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ ต้องมาลองเอง วัตถุดิบดี แต่น้ำมันเยอะไปหน่อยเนี่ย เหมือนผัดเลี่ยนอ่ะ ไม่รู้จะบอกไง ดีนะที่เลือกซื้อกับข้าวหลายอย่าง เป็นคนที่ไม่ได้ชอบกินกับข้าวหลายอย่างนะ แต่ถ้าไปร้านข้าวแกงก็จะสั่งหลายอย่าง เนาะต้มผัดแกงทอดอะไรเงี้ย
ต้มผัดทอดสามอย่าง
แต่ถ้าเกิดถ้า homemade เงี้ย กับข้าวฝีมือเด่นๆแจ่มๆเงี้ย ฝีมือแม่เงี้ย
ตอนนี้
อย่าทำหลายอย่างทำแค่สองอย่าง
ตอนนี้ผัดสามอย่าง
เต็มที่ไม่เกิน สามอย่าง ปูเรียนปูเรียนมาก ทำไมเท้าเย็นจัง ยุ้ยสวัสดีค่ะ ตานไอเหรอ เดี๋ยวก็หาย แล้วถ้าพี่หิวพี่จะทำยังไงเนี่ยตอนเที่ยงอะ ฮะ เดี๋ยวหนูสั่งข้าวมาให้นะ
ก็หากินอะไรก็ยังไม่กินได้อีกก็จะหิว ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแป๊บเดียว มันกินเที่ยง
ถ้าเห็นลุงบอกลุงกลัว
ข้าวหมกข้าวมัน ไม่กลางวันไม่มีแล้วรถเยอะ
ลุงแอดกลัวหมาตัวสีขาวที่อยู่หน้าหมู่บ้าน ที่อยู่ปากซอย พอแล้วค่ะทุกคน
มันไล่กวดแต่มันกวดไม่ทันหรอกมันแก่แล้ว
เหรอ พุ่งใส่ปากซอยอยู่เดี๋ยวละเจ้า ไม่ใช่คำว่ารสจัดอะมันก็เค็มแล้วนะ ไอแห้งๆจิบยาแก้ไอแล้วหนู สเปรย์คามิโลซาน เฮ้ย คิดถึงคุณยายดมเด้ แต่เขาให้เยอะดีนะเนี่ย วัตถุดิบก็ดี ทุกอย่าง
ขิงแก้วัด
อะไรนะ
กินขิงไล่วัด
ขิง ร้อนท้องดีจังเลยขิงอะ ชอบจังเด้ออย่างเงี้ยเดี๋ยวยายดมมาเดี๋ยวให้ยายดมทำให้กินสักหน่อยก่อน เนี่ยมันร้อนโวบโวบโวบดีเวลากินอะชอบมากเลย กินข้าวพร้อมกันเลยพี่นิตยา <laughs> มันไล่ควบลุงคนเดียวมั้งหัวก่อน <laughs> มันไล่รถยนต์
มอไซค์มันยี่ห้อเดียวกัน อันคน
ไม่ใช่ตอนที่เราเจออะ
มาไล่นะ
มันไล่เราไงที่ลุงบอกอะแต่มอไซค์ไม่ได้สังเกตเห็น อยากแก้ไออาปาเช่เหรอ อ๋อโอเคจิบเรื่อยๆเอา บอกค่อยบอกเลยว่ะ เลี่ยนไหมเหมือนอย่างก็ว่าเหมือนกับข้าวเขาทำให้สุกแล้วก็ปรุงแบบจังหวะไม่ได้รู้ไหมว่าการทำกับข้าวเขาไม่ได้เอาทุกอย่างปรุงลงไปพร้อมกันนะเขาดูว่าเดือดแบบนี้ปรุงอะไรอะไรเงี้ยยายดมเขาจะอย่างเงี้ย พวกพี่ชายบานอ้วนเงี้ยเวลาเขาทำอ่ะ ขั้นตอนนี้ต้องปรุงอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกอย่างมาใส่ให้มันเป็นรสชาติพร้อมๆกันหรือไฟ เดือดแรงเดือดน้อยหรือยังไม่เดือดปรุงอะไรเดือดแล้วปรุงอะไรพี่ต่อยอ่ะเขาจะรู้ดีเลยอย่างพี่ต่อยอ่ะกับข้าวมันจะออกมาแบบ อันนี้มันเหมือนแบบ เขาทำสเกลใหญ่หรือเปล่ามันก็เลยแบบสุกแต่ โอ้โหแบบเผ็ดก็ใช่ว่าไม่เผ็ดเผ็ดนะ แต่กะเพราเยอะไหมกะเพราเยอะมากแต่กินเข้าไปแล้วสิ่งที่รับรสครั้งแรกคือหืน ไม่ใช่หืนนี่เขาเรียกเลี่ยนนะที่รักนะ มันจะไม่กะเพราแตกอ่ะเหมือนอย่างร้านลุงงอกอ่ะก๋วยเตี๋ยวเรือที่บัตรอ้วนไปกินอ่ะ กะเพราเขาคือแบบกินเข้าไปแล้วจืดขึ้นมาก่อนแล้วก็รสชาติอื่นๆตามมาแล้วเหงื่อออกอ่ะ เข้าใจบ่เหมือนมันบ่ถึงไฟนะพี่น้อง เออมันก็จะแบบมันจะต้องไฟแรงๆตอนปรุงหรือมันจะต้องแบบ ให้อะไรหอมก่อนเราถึงจะค่อยลงอันนี้อะไรเงี้ย <laughs> ความรู้สึกว่ามันไม่ถึงอะไรอย่างนั้นนะเหมือนมันเอามาไปใส่รวมกันแล้วเดือดๆแล้วปรุงรสอ่ะ มันไม่ได้การเล่นไฟ <laughs> เหมือนร้านดังๆเขาบอกสูตรแต่คนทำตามยังไม่เหมือน ใช่ใช่มันจะเป็นอะไรแบบนั้นหวัดดีติ๊กกะติ๊ก เออจริงตาล <coughs> เจ๊ใช้เทคนิคนี้ มาตั้งแต่เด็กจ้ะเพราะว่าเจ๊เวลาไปบ้านขึ้นบ้านนายบ้านนายก็คือ บ้านจะอยู่บนเขาแล้วเป็นหัวหน้างานระดับพวกข้าราชการอะแล้วเขาจะมีลูกเราก็จะส่งตัวเราขึ้นไปเที่ยวเล่นกับลูกเขาแล้วก่อนขึ้นบ้านนายมันจะมีหมาดุวิธีการคือก้มทำท่าหยิบหินแล้วขว้างมันจะวิ่งหนีก่อน ก้ม อันนี้ก่อน พี่จินพัทลุงร้อยนะ <laughs> มื้อเที่ยงแก้ตัวใหม่เหรอ <coughs> ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นอะ <coughs> มันทุกอย่างเลยอันนี้อร่อยแต่ เลี่ยนอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ เจ๊ใช้แล้วทีนี้ยังไงรู้ป่ะตาลเจ๊ไปเจอเว้ยใน TikTok มีคนสอนเทคนิคไล่หมาหมาดุแค่ไหนอะ ถ้าเป็นหมาไทยนะหมาบ้านเราอะ หมาที่จรจัดนอกบ้านตามถนนอะ ทำท่าก้มหยิบหิน ขว้าง มันจังหวะไฟช่วงไหนเร่งไฟเบาไฟจริง เนี่ยมันรู้สึกแบบยำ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  เลี่ยนหืนไปหมด มันก็แบบพูดยากอะแล้วเราก็ไม่ใช่คนขี้ตินะแต่ว่า นั่นเนี่ยมันก็บทสุดเนี่ย
ผมกินแล้วไม่อิ่มเลย
ฮะ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวหนูค่อย หาอะไรกิน
ร้านไหนอะ
ไม่รู้ชื่อร้าน ไม่รู้เลยพี่เก๋หนูสั่งแบบ ในโรบินฮูดอะค่ะ สั่งในโรบินฮูดกับข้าวเขาเยอะมากเลยนะ แต่หนูรู้สึกว่าแบบ อยากจะชมแต่ไม่รู้จะชมอีท่าไหนปกติบัตรว่าไม่ค่อยตินะแต่แบบ มันเลี่ยนว่ะมันเลี่ยนไป กับข้าวที่สั่งมานี่ค่อนข้างไปทางเผ็ดนะ สั่งที่ไหนคะสั่งในโรบินฮูดค่ะ ไม่ต้องรู้หรอกเนาะว่าร้านไหนอะ ตามมารยาทแล้วเราไม่ควรที่จะ ตำหนิแบบออกสื่อว่าเขาคือใครที่ไหน
อาจจะไม่อร่อยเราแต่อร่อยเขา
ใช่มันอาจจะไม่อร่อยพยาบาลอ้วนแต่อร่อยลูกค้าคนอื่นก็ได้จริงไหมคะ และมันไม่ดีหรอกที่เราไป ตำหนิ ออกสื่อ มันเหมือนเป็นการกลั่นแกล้งและประจานร้านเขาอย่างน้อยเขาก็คือคนทำมาหากินตั้งใจทำงานออกมา <coughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งนะวัตถุดิบอย่างปลาดุกเนี้ยเนื้อแน่น นะ หอยลายก็เยอะให้เยอะนะข้าวก็ถุงเบ้อเร่อเลยนะ คือแต่ละอย่างอะคือไม่ได้ติวัตถุดิบเลยแต่รสชาติกับเทคนิคบางอย่างน่าจะแบบ มันไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ควรนะคะบานอ้วนบอกไว้เลยนะคะจะให้บานอ้วนตัดสินว่าอร่อยไม่อร่อยเนี่ยมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแต่ถ้าให้เรา นะคะ มานั่งบอกว่าเธออย่าไปกินนะร้านนั้นร้านนี้พักค่ะ เราไม่ทำแบบนั้นนะคะ มันคืออาชีพมันคือความ ตั้งใจของคนคนหนึ่ง หรือกลุ่มคนก็แล้วแต่นะคะมันไม่ใช่เรื่อง นะคะ อันนี้เราก็อยู่ใน part ของเรา คอนเทนต์ของเรา นะคะ ว่าจะซื้อมะม่วงก็ไม่ได้ซื้อเลย <coughs> อยากกินมะม่วงน้ำปลาหวานอ่ะ รสลิ้นมันไม่เหมือนกันบางคนเขาอาจจะชอบอันนี้ก็ได้แต่สำหรับบางอ้วนคือ ติเรื่องความเลี่ยนอ่ะมันเลี่ยนแล้วก็น้ำมันเยอะทุกเมนู แล้วก็ติดหวานเอาหวานเฉพาะอีแกงอันนั้นอันอื่นก็ไม่ได้หวานนะปลาดุกอะไรก็ไม่ได้หวานนะ พี่แต่แบบมันเหมือนกะเพราแบบ โรงอาหารในร้านบางร้าน ที่แบบมันบึ้มเลยลุงสอยมะม่วงลูกนั้นที่อยู่ตรงกลางให้หน่อยมองขึ้นไปมันจะมีลูกนึงหนูจะกินกับน้ำปลาหวานเนี่ย
เอาแล้วที่เขามาให้ยังกินไม่หมดเลยมันตก
นะมันเป็นมะม่วงมันค่ะที่รัก มันมีอยู่ลูกนึงตรงกลาง ไปดูลุงสอยมะม่วงกันปะไปดูให้พิมพ์ว่าดู
ยังไม่รับปากเลยว่าจะสอยให้
ลุงต้องรับ
ไม่มีไม้สอย
นะคะ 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 ต้องทำอีกคอนเทนต์หนึ่งแล้วค่ะเพราะว่า เราจะได้รีวิวให้น้องกระปุกด้วย วันหลายวันก่อนที่จูน มาที่บ้านน้องจูน แล้วเราก็พูดถึงน้ำปลาหวาน นะคะที่เป็นปลาร้าเป็นกะปิโว นะคะแล้วเราก็พูดถึงน้องคนหนึ่งนะคะ ชื่อน้องกระปุกเขาเป็นเจ้าของร้านเนี่ยแล้วเขาขายถูกมากๆถูกจนงงนะคะลูกค้าพี่เก๋ก็อยู่ใช่ป่ะพี่เก๋ก็อยู่พี่เก๋ก็ยังซื้อก็ยังถูกและอร่อย และอร่อยมากด้วยอะไรเงี้ยร้านที่ไปต่อคิวดังๆแบบ ที่ทุกคนรู้จักเนี่ยเราว่าแบบยังอร่อยไม่เท่าเลยอะแกอะไรเงี้ย แล้วเขาก็อยู่ในไลฟ์สดพอดีแล้วเขาก็เลย <coughs> ส่งมาให้บานอ้วนนะคะ ตอนนี้ก็คือถึงแล้วแล้วพี่ก็อยากจะรีวิวไงแล้วพี่มีมะม่วงทั้งต้นมีอยู่ลูกเดียวตอนนี้ ก็เลยเดี๋ยวจะไปสอย ดูไหม ดูไหมอะไร มาเดี๋ยวหนูเป็นคนสอยเองก็ได้ขอปิดคลิปนะแล้วเปิดเป็นคอนเทนต์ใหม่โอเคปะ สนุกแล้วก็เดี๋ยวอีกินมะม่วงเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปออฟฟิศโอเคปะไลฟ์สด11 โมง นี่แหละอยู่บ้านยังไงให้มีความสุข เดี๋ยวไปชี้จุดเกิดเหตุก่อนลุง ต้องซื้อตะกร้อนะวันนั้นไปก็แบบ ไม่ได้ซื้อมาน่ะ
ไม่มีอะไรกินแล้วเลิฟแม่แกไม่ซื้ออะไรมาฝาก
โอ้ยขอโทษนะเลิฟ แม่ขอโทษเดี๋ยวแม่จะซื้อไก่ให้นะ
ซื้อข้าวต้มผักทอดผักทอดอะไรเลิฟกินได้
เลิฟลี่เลิฟลี่ทำไมหนูเป็นคนน่ารักอะลูก เดี๋ยวก่อนนะ สวัสดีพี่ๆเขาก่อนสิ สวัสดีพี่ๆเขาก่อนเร็ว หนูจะบอก หนึ่ง เห็นแล้วเห็นยัง
ไม่
หนูเห็นหนึ่งลูก คุยกับพ่อแล้วหนูอยู่ตรงนี้ นั่นไงหนูเห็นอยู่ เดี๋ยวหนูจะเป็นคนสอยแล้วพี่ก็เป็นคนถ่ายทำ
จะปีนขึ้นไปยังไงที่ยังไม่เห็นลูกมันเลยอยู่ไหน
หนูเห็น นั่นไงเนี่ยตรงใบไม้เหลืองๆ3 ใบอ่ะ
อ๋อเห็นละ
โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวหนูขอเปิดคลิปใหม่อย่าเพิ่ง เดี๋ยวขอเปิดคลิปใหม่
ขึ้นไปยืม